ให้เข้ามาเลย ให้มาเลยมาอยู่บ้านใหม่เลย เออเดี๋ยวจะจัดการ ไว้มองนะ
เอารูปมานี่เลยครับ
เอารูปมา ไอ้เสาเอาดอกไม้ออกก็เข้าไป
อย่าเพิ่งถ่ายเถอะ
เอาดอกไม้ออกก็เข้าไป ดอกไม้
ไม้หันออกมาดิ อีกเนี่ยไอ้ข้างหน้า หันมาอีก ไอ้จุดข้างหน้าอยู่ข้างหน้านี่ เนี่ยไอ้จุดมังกรนี่จุดสองจุดเนี่ยอยู่ข้างหน้า
นี่เหรอ
ไม่ใช่ตรงกระถางธูปแล้วล่ะ เออ
เดี๋ยวพูดจะเข้าตัวผมเลย นี่ความรายการพอรู้นิดหน่อย
เฮ้ยคนละสี่เหรียญซื้อที่นะ อันนี้อันนี้อันนี้เก่งที่เขาไม่เกี่ยว อ่าไม่ได้หยิบขึ้นมาคนละสี่เหรียญถือไว้
กินได้เลยอ่ะ
ซื้อที่
เดี๋ยวผมจะได้
ซื้อซื้อที่ไง คนละสี่เหรียญซื้อที่ รื้อทิ้งหมด
อันนี้ล่ะ
ไม่ได้รื้อป้ายก็ไม่ได้รื้อ ป้ายกับท่านเฉยๆอ่าอ่ารื้อหมดแล้วเหมือนกับ
พออาจารย์พอป่ะ อันนี้ล่ะ อันนี้ล่ะ
สี่เต้า เล่น จับสี่ตัว โหสี่โกงไหลกำเมง ยิ้มยิก เก๊กเก๊กเจ๊กซี่ เหี่ยวหวงเหล่าบอชิง โอ้ไม่ใช่ คุณแม่เราชื่ออะไร
ไก่วุ้นแช่โง่
เออ ไรจะแม่เขียเซ็งโช
เออแช่โง่ใช่
โหตีกง ปอหอ ไล่วัวเตียซุง น้ำนึ่ง น้ำเทียมแปะ หนึ่งนักหวยเสียง อีกนี่สี่หลี หะแกถึงอ้างโหตีกง ปอหอ ไล่วัวเตียซุง น้ำนึ่งนางนางกู้คุยนางนางฮวกไทย นางนางเข่งอังสูง ใช่ไหม เล่งง่างกวงหมึกต่อยกาบ่อจิ้งโต้หัวเต่าต่อไฉชื่อ หมูกบตายอุยหกหมูเส้นปวดเจ้าเจ้า ไล่วัวสีสุงน้ำนึ่งกู้กุยเก้า
หมามันเลยทำไม่ทำก็คุยกันก็คุยกัน ไม่ไม่พี่น้อง
แรงจี้ละขวงอ้วงไฉแตง อยู่อีจิกเสียงบ่วงสื่อเฮ
แล้วก็รื้อรื้อปูนทิ้งหมด
ง
ใส่รื้อที่ใส่เหล็กใส่อะไร นี่ไม่ใส่ไม่ไม่ต้องพวกนี้เนี่ยไม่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 อะไร
เอาแจ้งหล่อขวงใต้หัวเตียก
ทำที่พื้นอย่างนี้ มันจะยึดทน แต่ที่ต้อง ทุบเด็กทุบทิ้งหมด อืม ถ้าทำไม่ต้องทุบทิ้งหมดก็เหมือนอย่างนั้นแหละทุบทิ้งหมดแล้วก็วาง แล้วแป้นพ่อ
ออกอินหีสูงกวางหมึงแท่ง
ชอบมาก เขาเรียกว่าป้าย ป้ายเขาเรียกว่าป้าย
ป้าย
ให้เขาจะบอกว่าแป้น เขาเรียกว่าป้าย แล้วเราทำใหม่อะไรมันจะแข็ง ทำใหม่ใส่กันพวกป้ายพวกเหลืองๆเนี่ยเขาก็จะเอาน้ำยามาล้างให้เลย
ที่เปี้ยไหลหัวจื้อสูงนางนั่ง
ที่ขาวหมด สวยเลย
ปางปางเฮง
น้ำยาล้างป้ายนี่
น้ำยาล้างสีล้างป้าย
ป้ายไม่หลุดป้ายล้างป้ายสนิมอ่ะเห็นว่า
พวกมึงในหมามึงอย่าไป อีกหน่อยถ้าพูดถึงมึงทำนะ
อ่าเหลืองเหลือง
พูดถึงทำอีกเดียวออกมามันเหมือนของใหม่ที่เขาสร้างเลย
เหมือนของใหม่
ที่เปียกู้ปุ๋ยเทียมไฉแต
ก็เดี๋ยวเราก็หาต้องหาน้ำยามากัน
ง
กัดหินกัดไอ้พวกพวกเป็นคราบนั่นนะ
สีพวกดำๆไม่ออก ถ้าทำทำจะทำทั้งสร้างที่จะติดได้ด้วย ด้วย ประมาณ เขาก็ต้องรื้อ หลังโน่นอ่ะเขาติดได้เลย โอ้โห รถให้ดูแลเต็มที่แบบสมัยก่อนเดี๋ยวนี้ทำแสนกว่า คิดตัวเลย กว่าจะรื้อตั้งกี่วัน พวกนี้มันใช้คนก็รื้อออก รุ่นใหม่มาไม่
มาเฮีย
ครับผม
พ่อไหวไหม
เพราะแล้วผมบอก
อ่ามาคุณจะถ่ายรูปก่อนมาถ่ายรูปเลยมา
เอามานั่งถ่ายรูปถ่าย
ถ้าผมบอกนี้ก็มาแล้ว